วันนี้ คัมภีร์สุโพธาลังการะ ก่อนเรียนเฉลยข้อสอบก่อน สุปะ สุโพธาลังการะปริเฉท สุปะเนี่ย ปริเฉท 1 ดูนะครับ หน้า อันนี้เป็นหน้า 2 ถ้าหน้า 1 จะเป็นข้อสอบ หน้า 2 จะเป็นเฉลย เฉลยข้อสอบครั้งที่ 1 คัมภีร์สุโพธาลังการะปริเฉทที่ 1 ข้อสอบถามว่า สุโพธาลังการโรนามะคันโถ คัมภีร์ชื่อสุโพธาลังการะ เทเสติย่อมแสดงกิ่งวิธานังซึ่งวิธีอะไร เกนะจะรจิโต ใครเป็นผู้รจนา กัตจะและรจนาที่ใด ที่ไหน 3 ตอน คัมภีร์สุโพธาลังการะเนี่ยครับ แสดงวิธีประดับคำและประดับความ ใครเป็นผู้รจนาว่าข้อสอบเราก็เฉลยไม่หมดนี่นะ เพิ่มก่อน พระ สังฆรักขิตมหาสามิ เถระ รจนา ที่ เกาะ สีหละ เกาะสีหละนี่ของเดิมเขา ก็เดียวกันนี่แหละ
เกา สี
เกาะนี่ก็ เกาะสีหน ถ้าภาษาไทยจะอ่านว่าสิงหนนะไม่ใช่สีหน สีหน สิงหน
รจนาที่ลังกาทวีปประเทศศรีลังกา
แล้วแต่จะใช้อะไรก็ได้ บอกวัดไปด้วยก็ได้ สองวัด <coughs> เจ้าอาวาสสองวัด บอกที่ไหนก็บอกประเทศไปเลย ตรวจเลยครับตรวจถูกตามนี้ก็ถูกไม่ถูกตามนี้ก็ไม่ถูก นี่ครับประดับคำประดับความแค่นี้ครับ หรือจะพูดให้ชัดๆก็คือ ประดับ คำและประดับความเพื่อความรู้ง่ายมีคำว่าสุโพธะเนี่ยเพื่อความรู้ง่ายเลยนะ เขียนลงไปได้ ประดับคำและประดับความเพื่อความรู้ง่าย ใส่วิก่อน เพื่อความรู้ง่าย นี่ครับจะมีแหละ เดี๋ยวไปเพิ่มเติม <coughs> ข้อ2รัตนตยปนามคาถายังวานีอิติวจนังเกนะอเถนะสังไคหเต คำว่าวานีในคาถานอบน้อมพระรัตนตรัยท่านหมายเอาอัตอะไร เอาแค่นี้ครับหมายเอาพระสัทธรรมครับ แค่นี้ตอบแค่นี้แหละครับก็ถามแค่นั้นทำไมถามอะไรลึกซึ้ง
หมายเอาชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่
แต่ว่ามีคำว่านอบน้อมพระ
นั่นแหละนอบน้อม
สัทธรรมและ พระ
พระวานีคือพระสัทธรรมก็บอกแต่คาถาแรกอ่ะ
วานีคือพระสัทธรรม
มีหลายอย่างรวมกันมีแต่ว่ามีคำนั้นด้วย
ไม่เกี่ยว
ได้ไหม
อันนี้เขาถามวานีอย่างเดียว วานีหมายเอาอะไร หมายเอาพระสัทธรรม
เกิดจากประโยชน์ของ
วานีคือพระสัทธรรมแปลก็ว่าอย่างนี้เลย
ไม่เอาชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งวิ่ง
โอ้ไม่เอามาทำไมนางเทพธิดาไม่ต้องเอา
เขาคือพระเจ้าจาก
ในเนี้ยในคัมภีร์เนี้ยคือนอกคัมภีร์เนี้ยหมายถึงอย่างอื่นแต่ในคัมภีร์เนี้ยหมายถึงพระสัทธรรม
แต่มีคำว่าสัทธรรมอยู่ให้นะ
ก็แล้วแต่ตอบถูกมาก็ถูก <coughs> ลงคะแนนพร้อมเลยไม่ต้องมากลับมาลงใหม่3กิงสุโพธลังกังรังราชนัสสะกะกางระนันเจวะประยุชนันจะโหติ อะไรเป็นเหตุและเป็นประโยชน์แห่งการรจนาคัมภีร์สุโพธลังการะ เหตุก็คือ รจนา เหตุก็คือผู้ภาษาบาลีผู้อะไรนะ
ผู้รู้ภาษาบาลี
ผู้ภาษาบาลีอย่างเดียว นะครับ
ได้ยาก
นะรู้ได้ยากดังนั้นก็เลยทำเพื่อให้ผู้รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวรู้ได้เข้าใจได้ง่าย นี่คือประโยชน์นะเอาเหตุก็คืออะไรเอาทำไมไม่มีเหตุล่ะ
เหตุที่รจนาคัมภีร์นี้
มาดูนะครับ
เพราะท่านยังภาษาบาลีให้มองเห็น
ไปดูเหตุนะครับ
เป็นคัมภีร์ที่ใช้สำหรับ
เหตุ
โลก สำหรับผู้ศึกษาบาลีอย่างเดียวไม่รู้ภาษาอังกฤษ ท่านจึงทำคัมภีร์สุโภทนะนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้คนภาษาบาลีรู้ได้ง่าย
เหตุ
เขียนแต่ประโยชน์ได้ไหม
ก็ถามเหตุและประโยชน์
ทั้งเหตุและประโยชน์ อะไรเป็นเหตุและประโยชน์
เนี่ ยสาเหตุ
เพราะ
<coughs> สาเหตุ นะนอกจากคัมภีร์เดิมเป็นภาษาสันสกฤต
สันสกฤตคือเขียน
นะซึ่งเรียบเรียงไว้ด้วยภาษาสันสกฤต
ก็เขียนภาษา
แล้วก็ให้ผู้รู้ภาษาบาลีเรียนรู้ได้ง่ายมันก็ได้เหมือนกันนะทั้งเหตุทั้งผลอันเดียวกันนี่แหละ
บาลี
ตอบเนี่ยแค่นี้ก็ถูก
เพื่อประโยชน์แก่ผู้ไม่รู้ภาษาสันสกฤตนี้ได้ไหมอาจารย์
ก็ได้เหมือนกันนะผู้ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขารู้อะไรล่ะ
รู้ภาษา
มาทำทั้งโลกเลยภาษาอังกฤษอะ
บาลีอย่างเดียว รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวมีบ่
ถ้ารู้ภาษาบาลีมันชัดเจนว่าเฉพาะคนไม่รู้ไม่คนรู้แต่บาลีไม่ใช่ไม่รู้ คนรู้แต่บาลีอย่างเดียว
มีคำนั้นนำบ่หลวงตา
ถ้าบอกว่าสำหรับคนไม่รู้ภาษาอังกฤษโอ้โห อีก100 ภาษาเลยทีเนี้ย
ต้องมีคำว่ารู้ภาษาบาลีอย่างเดียวนำ
แต่พื้นฐานเรื่อง
อ่ะ
ตอบมาอย่างเงี้ยผมจะให้คะแนน
สำหรับผู้ให้ศึกษาแต่
ก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
เพียงภาษาบาลี
เขาก็รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวเขาไม่รู้ไม่ได้คำว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันกว้างไม่รู้ใครบ้างแต่รู้บาลีอย่างเดียวเนี่ยมันแคบใช่ไหม มุ่งไปคนรู้ในนั้นหมายถึงสองภาษานี่แหละ บาลีกับสันสกฤต คนรู้บาลีไม่รู้สันสกฤตก็เรียนไม่ได้ ไม่รู้วินิจฉัยเอาจะให้กี่คะแนนก็แล้วแต่
เป็นของเพื่อนด้วยดิมันต้องให้10
<laughs> เป็นของ
เพื่อนไหนอะ มันจะเห็นแก่เพื่อนยังไงอคติอะสิ
ไม่เรียนอภิธรรมแล้วเนี่ย
ใครอะ
ของผมครับ
ฮะ
ของผมครับ
อ้าวโอ้ย
บ่มีบาลีอย่างเดียวติค่ะ
มันจะมาอ้างเหตุผลว่าเป็นเพื่อนเลยให้10มันก็อคติอะสิ มันไม่ใช่มาเรียนเพื่อเอาเพื่อนซะหน่อย <coughs> ห้าอันนี้ข้อ4ก่อน สุโพธาลังกังเรเทสิโตพันโท บทประพันธ์ที่ท่านแสดงกันในคัมภีร์สุโพธาลังกังระมีกี่อย่าง อะไรบ้างนี่ครับมี3อย่าง มี3อย่าง2กลุ่มครับ ตอบอันไหนก็ถือว่าถูกนะ กลุ่มมี3ประเภทก็คือ1ปัจชะเป็นคาถาร้อยกรองล้วนๆ2คัจฉะเป็นจุนิยะร้อยแก้วล้วนๆ3วิมิสะปนกันทั้ง1และ 2 แล้วก็บทประพันธ์มันก็มีอีก2กลุ่มอีกเป็นเรื่องเดียวจบนะครับอีกหลายๆเรื่องจึงจะจบครับ
เขียนแค่ปัจชะคัจฉะ
อย่างชาดกมีหลายเรื่องอะ547เรื่องค่อยจบชาดกใช่ไหม แต่ถ้าเรื่องเดียวจบก็เช่นเรื่องอะไรบ้างอะไรแล้วแต่ สมมติว่า เรื่องศีลอย่างนี้อยู่ในเล่มเดียวจบไปเลยนะใช่ไหม หรือพระสูตรใดพระสูตรหนึ่งจบภายในเรื่องเดียวกันภายในหัวข้อเดียวกันไม่ต้องต่อตอนนั้นส่วนชาดกตอนชาติโน้นตอนชาตินี้ตอนนี้ก็เรื่องเดียวกันเพราะว่าบำเพ็ญบารมี แต่หลายเรื่องก็จะจบ ถ้าเรื่องเดียวจบก็เรียกว่านิพันธะถ้าหลายเรื่องจบก็มีอะนำหน้าว่าอนิพันธะ นิพันธะก็ต่อเนื่องอนิพันธะไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ถูก
ตอบแค่เพียงว่าปัจชะสามอย่างคือปัจชะคัจฉะอัตวิสะวิมิสะแค่นี้นะคะ
ได้อย่างนั้นก็ได้
สิเต็ม
แล้ว มีความรู้แค่นั้นเหรอแค่ขยายความก็ทำให้เป็นเหรอ
ไม่ได้ขยาย ถ้าแฝงก็ได้แค่ร้อยกรองร้อยแก้วร้อยรวม
ก็แค่นั้นก็ถูกแล้ว ข้อ5อลังการโรกติประเพโทโหติกินติอลังการระมีกี่ประเภทอะไรบ้างนี่ อลังการมีแค่2นะครับคือสัทธาลังการระประดับศัพท์ให้มีเสียงไพเราะเป็นต้น2อัฏฐาลังการะประดับเนื้อความให้มีเนื้อความลึกซึ้งให้เกิดโอชะหรือได้อรรถรสนั่นเองนะครับ
นี่ตอบนิพพันธะกับอนิพพันธะ
อันนี้ไม่ถูก
ได้แค่5คะแนนตอบ2ถูกแต่ว่าตอบเป็นนิพพันธะอนิพพันธะ
ไม่ถูกอ่ะ
ได้1ข้อถูก1ข้อ
<coughs> ลงคะแนนไปเลย6ปฐมัชเฉโทกินนาโมกิมัตถันจะเทเสติอันนี้ขึ้นปริเฉทที่1ครับ1ถึง5นั่นเฉพาะคำเริ่มต้น ส่วน6ถึง10นี่เป็นปริเฉทที่1ปริเฉทที่1ชื่ออะไร ตอบไม่ถูกแย่เลยนะเนี่ย
โทสาวโพธะ
โทสาวะโบทะทะหรือใส่สระอาภาษา
แล้วแต่ แล้วก็แสดงเนื้อเรื่องอะไร แสดงโทษของบทประพันธ์นี่ แสดงโทษของบทประพันธ์
ความรู้เรื่องของบทประพันธ์บทประพันธ์มีโทษ
ต้องมีโทษต้องมีโทษ
บทประพันธ์มีโทษเหมือนผู้หญิงมีตำหนิค่ะอาจารย์
นั่นแหละ
ถือว่าได้
ต้องแสดง อะไรนะโทษของบทประพันธ์แค่นี้แหละ
สองตอน
ก็ตอบแค่นี้ก็ถูกแล้ว
ส่วนของยายเนี่ยเต็มเบิดแท้ เนี่ย
ต่อไปข้อ7มันไม่เอียงกลาง
ส่วนเกรส่วนของยายก็ต้อง
พระอาจารย์ครับไม่เขียนคำแปลให้เท่าไหร่ครับ เขียนแต่บาลี
อะไรแปลอะไรเรา
โทสาวโพธะ
อลังการะสัทธาลังการะไม่เขียนแปลอะไรเนี่ยครับ เขียนแต่
แสดงในเรื่องอะไรแล้วจะให้เข้าใจว่ายังไงอะ
สัทธาลังการะอัฏฐาลังการะ
นั่นแหละถ้าไม่แปลมาจะให้ตีความว่ายังไง มันสามารถพูดได้อยู่ทำไมจะพูดสั้นขนาดนั้น มันวิชาเรียนแล้วไม่ใช่เขียนตำราซะหน่อย ก็ตัดคะแนนออกแล้วก็บอกว่า
ได้ครึ่งเดียว
ไม่มีความหมายภาษาไทย คนไม่รู้บาลีอ่านไม่รู้เรื่องบอกเงี้ย
ก็แบบว่าได้8คะแนนข้อ2ข้อ
บันทึกไว้ นี้ต่อมาข้อ7ประพันธัสสะโทโสกติปเพโทโหติกินติเอเกโกกิงคณะนะโกเนี่ยอันเนี้ยจะตีความไม่ถูกอ่ะเขานับจำนวนอย่างไรนะครับเขาไม่ได้มาถามชื่ออะไรบ้างไม่ได้ถามครับ โทษของบทประพันธ์มีกี่อย่าง
มี3 อย่าง
ก็มี 3อย่างนะครับ1ปทะโทสะบทโทษของบท2วากยโทสะโทษของประโยค3วากยัตถะโทสะโทษของเนื้อความของประโยคเนี่ยบอกมาแค่นี้เนี่ยเขานับยังไงก็ปทะโทษ8วากยโทษ9วากยัตถะโทษ6
ตอบแค่นี้
แค่นี้บอกแค่นี้ก็ถูกแล้ว
ค่ะ
รวมเป็น 23
มันก็ได้ 10
จะตอบว่าอะไรก็ได้ขอให้มันมีเนื้อส่วนเนื้อที่เป็นส่วนถูกก็ใช้ได้
ก็ตอบแค่ว่าปัทโทษ8อย่างวากยโทษ9อย่าง วากยัตถโทษ6อย่าง
ลงคะแนน ข้อ8วิรุฑัตถันตังระโทษเอกัตถโทษคามะโทษนะสามอย่างนะวิรุฑถันตระโทโสเอกัตถโทโสคามะโทโสจะ โทษสามอย่างนี้กี่มะโถมีความหมายว่าอย่างไร มีคำแปลว่าอย่างไรอรรถว่าอะไร วิรุฑถันตระโทษก็ โทษเพราะใช้บทที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน เนื้อความแย้งกันจะพูดในความหมายหนึ่งก็ไปพูดอีกความหมายหนึ่ง ก็เลยขัดแย้ง เอกัตถโทษ มันอรรถเดียวกันทีเนี้ย มันตรงข้ามกันอรรถเดียวกันใช้คำหลายคำแต่อรรถเดียวกัน ต่อมาคามโทษโทษเพราะเป็นคำหยาบ แบบชาวบ้าน เท่านั้นแหละครับ
วิรุ
ถูกไหม
โทษที่มีเนื้อความ
ถูกกี่อัน
แย้ง
เอาละต่อมาข้อ9แปล นี่แปล อันนี้ก็เลือกเอานี้เลยเนี่ยคัจโชโตยังวิราชเตเนี่ย หิ่งห้อยตัวน้อยนิด คิดจะเทียบรัศมีกับดวงอาทิตย์
สลับกันเลย
วิเสสยมทิกังเยนาทยัตถเมตังภเวยถาโอภาสิตาเทสะทิโสขัจโชโตยังวิราชเต บทวิเสสนะ มีบทวิเสสนะบทวิเสสยะมีบทวิเสสนะขยายในความเกินจริง ชื่อว่าอัตยัตถโทษก็มีชื่อของเขาอยู่แล้วอัตยัตถโทษในคาถาเช่น หิ่งห้อยตัวน้อยนี้เรืองแสงสว่างทั่วทุกทิศ แปลสำนวนใหม่ให้มันรู้เรื่องอ่ะ
แปลว่า บทวิเศษณะใดมีเนื้อความเกินบทวิเศษยะ บทวิเศษณะนั้นเป็น อภย สัพโทษ เช่นอะไร
อะไรอปยะอะไร
แล้วก็เขียนบาลีมาแล้วก็ตอบว่าหิ่งห้อยนี้มีแสงสว่างทั่วทุกทิศทุกทาง
อัจยะ อัจฉริยะ
มันจะมีแสงสว่างทั่วทุกทิศทุกทางได้ไง
ทั่ว
มันไม่
ก็
ท้องฟ้า
ได้อยู่ในตัวหิ่งห้อยเหรอ
การประพันธ์
หิ่งห้อยมันมีแสงสว่างอยู่ต้นไม้ก็มี
หิ่งห้อยนี้ มีแสงสว่าง
ที่ต้นไม้ก็มีแสงสว่างหิ่งห้อย
ก็คือรอบตัวทุกทิศทุกทาง
อ้าวมันใช้ภาษาเนี่ย นะกับพริบแสงยังพอรู้เรื่องใช่ไหมเรืองแสงอะไรเนี่ยมันมีแสงอยู่ทั่วทุกทิศทุกทางโอ้อยู่ในแม่น้ำก็มีแสงหิ่งห้อยอยู่บนภูเขามีแสงหิ่งห้อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ได้ไหมคะอาจารย์
นะครับ
ภาษามันไม่ชัดอะภาษาเนี่ย
บทประพันธ์ที่มีบทขยายเป็นความพอดีกับบทประธานคือวิเศษยะ
เอาพอดี
บทประพันธ์นั้นชื่อว่าอัจฉยถโทษคือเนื้อความขยายเกินพอดีได้แก่
อ้าวนั่นเมื่อกี้บอกพอดีกันแต่พอนี้เกินพอดีทำไมอีก
เกินความพอดี
เมื่อกี้บอกว่าพอดีกัน
วินิจฉัยไม่ได้ครับหิ่งห้อยตัวนี้มีแสงสว่างไสวเต็มท้องฟ้าทั่วท้องฟ้า
นั่นแหละ ก็ผิดอยู่หลายแห่งอ่ะตอนแรกบอกว่ามีแสงอะไรนะ
การประพันธ์มีบทขยายเกินความพอดีกับบท
ไม่ใช่ตอนแรกอ่ะบอกว่าเหมือนกันอะไร
ก็เนี่ยครับการประพันธ์มีบทขยายเกินความพอดีกับบทประธานคือวิเศษยะบทประพันธ์นั้นชื่อว่าอัธยถโทษคือเนื้อความขยายเกินพอดี
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าเหมือนกันอ่านมา
เหมือนกันจะอ่านตรงไหน
นั่นแหละอ่านว่าเหมือนกันแล้วเมื่อกี้มันก็งงอยู่เนี่ย
ผมก็อ่านผิดครับ
เขาเขียนถูกอยู่แล้วไปอ่านเขาผิดเนี่ย
ถูกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกอยู่อ่ะ
ถูกนะครับ
แล้วแต่12
แล้วแบบนี้ได้เท่าไหร่คะอาจารย์
อะไร
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
อันนี้ผมจะเต็มให้
มันมีแสงอยู่ทุกทิศทุกทาง
แต่ไม่เกินนะ
หิ่งห้อยอะไรมันจะมีแสงอยู่ทุกทิศทางถ้าเรืองแสงกระพริบแสงสว่างมันต้องสว่างทั่วทุกทิศ
อ๋อเกินพอดีคือสว่างทั่ว ต้องถามหาคนตรวจเลย
ได้อยู่ อันนี้มีแสงอยู่ทุกทิศทุกทางเลยไม่รู้จะเป็นยังไงมีแสงเนี่ย
แสงอาทิตย์ที่ฟ้า
ที่กิ่งไม้ก็มีแสงหิ่งห้อย
ต้องยิงห้อยขึ้นมาไฟไม่ดับเลย
มันภาษาตรงเนี้ยไม่ถูกอะ ตัดออกหนึ่งหน่อย
ตัดออกหน่อย
แต่สลับมันเลย
ๆงั้นเอาเป็น
ตัดออก2 คะแนนมันจะได้นะ
โอเคโอเค
พูดไม่ชัดอะ ทำให้เข้าใจเป็นอื่นเนี่ยขาดอลังการะเนี่ย ข้อสุดท้ายนี่ตอบไม่ถูกแล้วส่วนใหญ่อะ วิโรธิวิโรธะวิรุชะอันเดียวกันแหละครับ ความหมายเดียวกันนะแปลว่าผิดนะ
วิโรธิวี
ความผิดภาษาและเนื้อความ6ฐานะ ฐานะที่1เทสวิโรธิผิดสถานที่2กาลวิโรธิผิดกาลเวลา3กาลาส่วนมากจะตอบไปถูกนะกาลาเนี่ยแต่ บางคนก็ไม่ได้เขียนมาเลยแหละ กาลาวิโรธิผิดศิลปะนะครับ
กาละ
กาลา กาละกับกาลาคนละอย่างกัน
กาละข้อสามกาลา สองกาละ
4โลกะ
ข้อสาม
ผิด ธรรม
กาลา
ผิดสภาวะของผิดตามปกติของโลก
โลกะ
5ยายวิโรธิผิดสภาวะ6อาคมวิโรธิผิดแหล่งที่มาอ้างอิง
เขียนแต่ละ
อ้างสถานที่ผิด
ญาณะ
มีหกอย่างแล้วก็เขียน
นี่
ยายะไม่ใช่ยานะ
อันนี้เป็นญาณะ
ยานะก็ผิด
ญายะ ได้ไหมคะอาจารย์
อะไร
หกอย่างแล้วก็บอกแต่ภาษาบาลีว่าเตสาวิโรธิ กาลวิโรธิกาลวิโรธิโลกวิโรธิญายะวิโรธิ
แล้วทำไมไม่แปลเขียนมาทำไมแต่ชื่ออยู่มาทำไมไม่เขียนแปลไม่ได้ใช่ไหม
อายะ แปลได้ค่ะอาจารย์แต่
แปลได้ ใส่มาสิปกพร่องคะแนนก็ไม่เต็มอ่ะ มันควรจะใส่ก็ไม่ใส่อ่ะ แล้วเขาจะขยายออกมันต้องตีความ
แปลได้
ไม่อ้างตัวอย่างมาก็ได้แต่ว่ามันต้องตีความมาคืออะไรมันต้องตีความมานะ เช่น คืออัฏฐะและพยัญชนะไม่รู้อะไรคืออัฏฐะไม่รู้อะไรคือพยัญชนะทีนี้ ไปขยายมันก็ไม่รู้อะ
งั้นแปดคะแนนนะคะอาจารย์
ตัวตัดคะแนนลง
เพราะว่าหกตัวหกก็ถูกไปหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งแต่ บาลีไม่ได้เขียนภาษาไทย8 คะแนน
เอารวม มีแค่นี้แหละ ตอบสั้นที่สุดเลยเนี่ย
4
ข้อ10ไม่เขียนภาษาบาลีมาเขียนแต่
เขาจะรู้ได้ไงมันคืออะไรอ่ะ เขียนว่าไงอ่ะ
เขียนว่าผิดสถานที่ผิดการผิดบทผิดประโยคผิดความหมาย
ผิดหลายตัวแล้วงั้นนะผิดบทผิดประโยคแล้ว
จากความผิดความจริงครับ
นั่นแหละผิดหลายอย่างแล้วเนี่ย
1 2
ความจริงในไหนอ่ะ ความจริงตามธรรมหรือความจริงตามโลก
ก็เขียนมาแค่นี้ครับ
แล้วตอบ6ถูกหรือเปล่า
ครับถูกครับ
ตอบ6ถูกได้ครึ่งหนึ่ง นอกนั้นอันไหนถูกก็ถูกอันไหนไม่ถูกก็ไม่ถูกอ่ะ
91 คะแนน
รวม
ของท่านสายันได้91ค่ะ
จันเกียง86
ไปอีกรวมเสร็จแล้ว
ของ
รวม
แม่นคร
เอาบอกมาไหม
ของท่านสายันได้91อันนี้ของใครพวกเรา
ของจานเดือน 80 ครับ
เลข 4 นะเลข4ได้96
ใครเลข4
PDF หรือเปล่า
เขียนเอกเขียนเอก
แล้วก็แม่มณพรได้100
ทำไมได้เต็มขนาดนั้นตรวจหรือเปล่าคนตรวจน่ะ ไม่ใช่อนุโลมอนุโลมอย่างนี้เหรอ อันไหนผิดก็ต้องผิดอ่ะ
เก็บไว้ครับออกปีหน้าแน่นอน
โอ้ยไม่ออกหรอกปีหน้านะ ปีหน้าก็เปลี่ยนไปเลยครับข้อสอบอ่ะ
สี่
ตอนนี้ต้องรวมข้อสอบของแต่ละปีแต่ละปีวิชาเรียนรวมไว้รวมไว้ทำเป็นเล่มออกมาใครจะสอบก็จะไปดู
ของ เลข 6ได้ 94
มีแต่คนได้เจอเต็มร้อยเต็มร้อยนั่นนี่หว่าเนี่ยเก่งนะไม่ธรรมดานะเนี่ยเรียนลังกะละเนี่ย
ต้องแปลคาถาครับถึง
ของเลข5ได้80
อีกอ่ะผม
เลข5ได้80
หมดยัง
เลข6ได้94ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ เลข7ได้100เลข4ได้96เลข1ได้81
พออันนั้น เปิดไฟล์ใหม่
ของท่าน ของ ผู้ได้เลขหาค่ะ